ด่วนรีบมาทำตอนนี้เลยค่ะ กับหน้ากากสีดำที่เป็นปีศาจแบบนี้แถมมีออร่าขอบกรอบสีรุ้งด้วย บอกเลยว่าเท่มากๆ ของชิ้นนี้แจกเพียงแค่ 3,000 ชิ้นเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ และการที่น้องๆนะคะจะได้ของฟรีชิ้นนี้นะคะ นั่นก็คือน้องๆจะต้องอยู่ใน map เป็นเวลา 30 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ 30 นาทีนี้จะต้องไม่มีคนเดินไปกดปุ่มนะคะ ซึ่งปุ่มเนี่ยให้น้องๆอาจจะเห็นว่ามันมีปุ่มสีแดงอันเดียวจริงๆ มันไม่ใช่นะคะน้องๆ มันจะมีปุ่มแวบๆสีฟ้าสีแดงอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา เอาง่ายๆต้องยืนอยู่เฉยๆห้ามกดเด็ดขาด และน้องๆจะต้องยืนทั้งหมด 2 win 2 win นั่นหมายความว่าหากน้องๆยืนครบจนเวลา 0.00 แล้วเนี่ย มันจะนับน้องๆว่า 1 win นะคะ แต่น้องๆต้องยืนครึ่งชั่วโมงเด้อ เท่ากับว่า 2 win เท่ากับน้องๆยืน 1 ชั่วโมงค่ะ ใครนะคะที่ยืนครบ 2 win แล้วสามารถกดแท็บดูด้านข้างได้นะคะน้องๆว่า เราได้กี่ win แล้วตรงนี้จะเป็นปุ่มสีแดงค่ะ แล้วเรายืนไปยืนมาจะมีปุ่มฟ้าปุ่มเขียวอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ มาล่อหน้าล่อตาเรานะคะ ห้ามเดินไปกดนะคะน้องๆ ให้ยืน AFK นิ่งๆไว้อย่างเดียว แต่ก็ระวังคนอื่นจะเดินไปกดด้วยละกัน